ทักทายท่านสมาชิก และนักลงทุนทุกท่านของเจมส์บอลเต็งมาอยู่ด้วยกันเช่นเคยครับ การพูดคุยแนวทางยิงเล็งชี้เป้าบอลวันนี้ สี่ คู่เด็ด จันทร์ ยี่สิบ พฤศจิกายน ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกท่านครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลการวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลดีๆ ที่ทางเจมส์นั้นจะมีเป็นประจำนำมาฝากให้กับทุกท่านเสมอฮะ ผลงานล่าสุดหลุดเป้านะครับ อย่างชุดสเต็ปเนี่ยมอนเตเนโกนำก่อน แต่ท้ายสุดต้านไม่ไหว ส่วนคลิปตันวิลนะฮะแล้วก็สโลวาเกียมาตามนัด ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่ขออภัยกับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามแต่แนวทางจากเจมมีผลงานสวยๆเข้าเป้าก่อนหน้านี้เป็นประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวชุดสเต็ปหรือว่าแนวเต็ง ยิ่งโดยเฉพาะแนวเต็ง วี ไอ พี ครับ รอบ สอง สัปดาห์แรกของเดือนฮะก็พาบวกเข้าเป้าไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แนวทางดีๆแบบนี้ครับ ใครท่านไหนกำลังมองหาสนใจสามารถแอดไลน์มาหาเจมได้เลย ไอ ดี แอท ไซน์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเครื่องหมายแอดนำหน้าตามด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี รวมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยครับ ในเวลามาลุยกันเลยครับ เล็งบอลเด็ดในวันนี้นะฮะ คู่แรกครับ คัดยูโร สองพันยี่สิบสี่ นัดสุดท้ายนัดชี้ชะตา เกมนี้ฮะสำคัญสำหรับทั้งสองชาติครับ ชี้เป็นชี้ตายว่าใครจะได้ไปสู่รอบต่อไป สองชาติจากกรุ๊ป C นะฮะ ตอนนี้ก่อนลงเตะแต้มเท่ากัน เพียงแต่อิตาลีนั้นประตูได้เสียดีกว่านะครับตีสองสี่สิบห้านาทีนะฮะ ที่เบอารีนาครับ ยูเครน ฟีฟ่า ranking อันดับที่ ยี่สิบสอง พบเจอกับอิตาลี ฟีฟ่า ranking อันดับที่ เก้า ดูฟอร์มที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดของยูเครนก่อนนะครับ พวกเขานั้นมีแพ้แค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นฮะ ซึ่งก็คือแพ้คู่แข่งในวันนี้ครับ วันนั้นไปเยือนที่อิตาลีครับพ่ายมาบุดหวิด สองหนึ่ง ส่วนนัดล่าสุดก็บุกไปชนะมอลตามาได้ หนึ่งต่อสาม บทสรุป ห้า เกมหลังสุดครับ ชนะไปทั้งหมด สาม เกม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ด้านการทำเงินก็จัดว่าใช้ได้ฮะ มีเจ๊งราคา หนึ่ง เกม เจ้าราคา หนึ่ง แล้วก็บวกทำกำไรไป สาม ครับ สกอร์รวมไปทาง under มากกว่า ทางฝั่งทัพอัสซูรีอิตาลีนะฮะทรงฟอร์มคล้ายๆกับทางฝั่งยูเครนเลยนะครับ พวกเขานั้นชนะ สาม แพ้ หนึ่ง และเสมอ หนึ่ง ก็ไม่น่าแปลกใจครับที่ณเวลานี้ทั้งสองชาติมีแต้มเท่ากัน ก่อนที่จะมาพบเจอยูเครนในวันนี้ครับเพิ่งถล่มมาซิโดเนียเหนือมา ห้าสอง นะครับ แต่ว่าภาพรวมการทำเงินนั้นยูเครนดีกว่าฮะ อิตาลีเข้าเป้า สอง เจ้า หนึ่ง แล้วก็เจ๊งไป สอง ครับ สกอร์รวมลากทะลุออกสูงโอเวอร์มา สี่ เกมติดแล้ว ในส่วนของสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาครับยูเครนเนี่ยไม่เคยเอาชนะอิตาลีได้เลยนะฮะจากข้อมูล เจ็ด ครั้งครับ ดีที่สุดคือการยันเจ้าไป สอง นอกนั้นเป็นชัยชนะของอิตาลี ขยับมาดูในส่วนของเรทราคาต่อรองเลยครับ ราคาเปิดครับทีมชาติอิตาลีต่อปอปอล่าสุดมีการปรับตัวขยับไหลมาอยู่ที่ครึ่งลูก กระแสการไหลของผลตอบแทนยังไม่ชัดเจนครับ ทั้งสองฝั่งยังคงมีจุดที่ปรับขึ้นลง และในส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำ over under อยู่ที่ สอง ลูกครึ่ง จุดนี้ภาพรวมการจ่ายของฝั่งสกอร์ต่ำ under จ่ายน้อยกว่าข้อมูลประกอบเพิ่มเติมครับ เรทราคาเดียวกันย้อนหลังที่เรทครึ่งลูกนี้นะครับ ยูเครนมีข้อมูลขึ้นมา สอง นัด เข้าเป้า หนึ่ง เจ๊ง หนึ่ง ทางฝั่งอิตาลีครับ ห้า เกมเข้าเป้า สอง เจ๊งไป สาม สกอร์รวมนั้นสวนทางกันครับ ยูเครนออก under มากกว่า ตอนนี้ under มา สาม เกมติด ขณะที่อิตาลีนั้นออกไปทาง over มากกว่าครับ เกมนี้ครับเจมเชื่อได้เลยฮะได้ลุ้นกันแบบระทึกแน่นอนยอมรับตามตรงว่าโอกาสในการที่ทีมชาติใดชาติหนึ่งนะฮะจะคว้าตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายอีกหนึ่งโควต้าที่เหลือในกลุ่มเนี่ยพอๆกันแต่ทางอิตาลีก็แอบมีภาษีดีกว่านิดหนึ่งจากประตูได้เสียณเวลานี้ที่พวกเขาดีกว่าและนั่นก็ยังรวมไปถึงยกแรกนะฮะที่อิตาลีครับสามารถเอาชนะยูเครนมาได้แค่เสมอครับทัพอิตาลีจะเป็นฝ่ายที่ได้ไปเล่นรอบสุดท้ายแต่สถานการณ์เป็นแบบนี้ครับ ก็เลยเป็นไฟบังคับฮะให้ทางด้านยูเครนนั้นต้องชนะครับทัพยูเครนใส่สุดใส่เต็มที่แน่นอนซึ่งก็จะเป็นเชกเช่นเดียวกับทางฝั่งอิตาลีด้วยครับพวกเขาก็ไม่ยอมครับมองดูแล้วยูเครนไม่น่าจะแพ้เรราคาที่พวกเขาเป็นฝ่ายรองนะฮะมีสองมุมให้พวกเราได้ลุ้นกันก่อนเจมมองว่าเป็น choice ตัวเลือกที่ดีในการวางเป้าลงทุนสรุปยิงเล็งชี้เป้าครับเจมชอบทางยูเครนนะฮะโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่สี่ดาวครับ เล็งบอลเด็ดคู่ที่สองครับ move ไปกันที่กรุ๊ป E นะฮะเตะตีสองสี่สิบห้านาทีเช่นเดียวกันเป็นเกมที่สนามอันรูฟสตาดิโอนครับเจ้าบ้านสาธารณรัฐเช็กฟีฟ่า ranking อันดับที่ สี่สิบเอ็ด เปิดบ้านรับมือกับทางด้านทีมชาติมอลโดวาฟีฟ่า ranking อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ครับฟอร์มที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดครับทีมชาติเช็กนะฮะมีแพ้ หนึ่ง เกมต่อแอลเบเนีย สามศูนย์ ที่เหลือครับเสมอไป สาม และชนะ หนึ่งและล่าสุดคือการเจ๊ากับโปแลนด์มา หนึ่งหนึ่ง จากผลการแข่งขันนัดนี้ฮะส่งผลให้โปแลนด์นั้นหมดสิทธิ์ทันทีครับสำหรับโควต้าอัตโนมัติไปเล่นรอบสุดท้ายในส่วนของการทำเงินครับมีเจ๊งไปถึง สาม เกมนะฮะเข้าเป้าแค่ สอง เกมเท่านั้นแล้วก็เป็นการเข้าเป้าแค่ครึ่งเดียวภาพรวมของผลประกอบการถือว่าไม่ค่อยดีนักขณะที่สกอร์รวมนั้นไปทาง under ส่วนใหญ่มีหลุดออก over แค่นัดเดียวคือนัดที่บุกไปพ่ายแอลเบเนียมา สามศูนย์ ทางฝั่งทีมชาติมอลโดวาครับคัดยูโรเดินทางมาถึงนัดสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านมอลโดวาเนี่ยทำผลงานได้ดีเกินคาดพวกเขายังมีลุ้นนะฮะที่จะได้ไปสู่รอบสุดท้ายที่เยอรมันห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาครับเสมอไป สาม ชนะ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง เกม หนึ่ง เกมความพ่ายแพ้คือการอุ่นเครื่องด้วยนะครับล่าสุดคือการเปิดบ้านเจ้ากับอัลเบเนียมาได้ หนึ่งหนึ่ง แต่ผลงานในนัดล่าสุดเนี่ยส่งผลให้พวกเขายังมีลุ้นในนัดนี้ด้วยนะครับการทำเงินถือว่าสวยเลยแหละฮะเขาเป้าไปถึง สี่ เกมสกอร์รวมเนี่ยคล้ายๆกับทางฝั่งเจ้าบ้านทางด้านเช็คเลยนะฮะหลุดออก over ในนัดที่แพ้เหมือนกันทีนี้ครับสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาข้อมูล สาม ครั้งนะครับ ทางด้านมอลโดวายังไม่เคยเอาชนะได้นะฮะและที่สำคัญยังยิงประตูเช็คไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวจากการที่เจอกันมา สาม เกมบทสรุปครับเช็คชนะไป สอง และเจ๊ากัน หนึ่ง ยกแรกที่เจอกันมานะฮะเจ๊ากันไปแบบจืดๆศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งภาพรวมผลงานเกมวันนั้นครับต้องบอกว่ามอลโดวาโชคดีฮะที่เก็บหนึ่งแต้มในบ้านตัวเองมาได้เพราะว่าทั้งเกมเนี่ยเป็นรองเช็คทีมเยือนมากๆไปดูเรทราคาแฮนดิแคปเลยนะฮะ ราคาเปิดครับเจ้าบ้านสาธารณรัฐเช็คต่อลูกครึ่งและล่าสุดปรับตัวไหลมาที่ลูกครึ่งควบสองภาพรวมผลตอบแทนฝั่งของมอนโดวาจ่ายน้อยกว่าส่วนสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับดูสถิติประกอบครับเรทราคาเดียวกันย้อนหลังที่เรทเปิดลูกครึ่ง ทางด้านเช็คนั้นเข้าเป้าสามเจ๊งสองส่วนมอลโดวานั้นเจ๊งไปสามเข้าเป้าสองในส่วนของสกอร์รวมครับทั้งสองทีมลากต่ำ under ส่วนใหญ่เหมือนกันเกมนี้ครับส่วนตัวเจมมองว่าทางด้านทีมชาติมอลโดวาครับแม้จะเป็นรองมากๆแต่เจมเชื่อว่าพวกเขาจะสู้สุดใจและท้ายที่สุดถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาก็จะเป็นการแพ้ที่เฉียดฉิวสกอร์ไม่ขาดและก็อย่าลืมด้วยนะครับในสองเกมหลังสุดเนี่ยเจอตัวที่แข็งแกร่งกว่าอย่างโปแลนด์และก็แอลเบเนียก็สามารถยันเจ้ามาได้ทั้งสองเกมเจมองว่าที่เรทราคาเปิดออกมาต่อแพงขนาดนี้ฮะส่วนสำคัญก็ปฏิเสธไม่ได้ครับศักยภาพทีมเนี่ยเช็คเหนือกว่าอีกทั้งได้เล่นในบ้านครับรวมไปถึงในวันนั้นที่เจอกันยกแรกเนี่ยทั้งที่วันนั้นเช็คไปเยือนมอลโดวาครับแต่วันนั้นรูปเกมเป็นต่อค่อนข้างเยอะขาดเพียงแค่จังหวะสุดท้ายครับถ้าวันนั้นจบสกอร์ได้ดีกว่านี้มอลโดวาคงไม่มีแต้มเกมนี้จะมองว่าบอลรองอย่างมอลโดวาค่อนข้างสวยครับตามทฤษฎีพวกเขายังมีลุ้นนะฮะในการคว้าตั๋วใบสุดท้ายแต่โจทย์สำคัญคือต้องบุกมาชนะเช็คให้ได้มองตามความเป็นจริงก็เป็นไปได้ยากครับแต่ฟุตบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ทำให้รูปเกมครับทางเช็คก็คงจะไม่ผลีผลามบุกอยู่ข้างเดียวฮะต้องระมัดระวังในส่วนของเกมรับถ้าพลาดพังคาบ้านขึ้นมาพวกเขาก็จอดได้เหมือนกันต่างฝ่ายต่างต้องรัดกุมสกอร์คงจะขาดยากผลเสมอก็เพียงพอสำหรับเช็คครับในการไปสู่รอบต่อไปเมื่อทั้งหมดทั้งมวลเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมครับบอลรองมอลโดวาสวยจริงๆยิงเล็งชี้เป้าตามนี้ครับโดยเจมติดดาวให้กับทีมชาติมอลโดวาอยู่ที่สี่ดาวครึ่ง ต่อด้วยเล็งบอลเด็ดคู่ที่สามนะฮะเป็นคู่สุดท้ายของคัดยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับที่เจมหยิบมาพูดคุยนะฮะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ต้องลุ้นกันระทึกแน่นอนถือว่าเป็นเกมนัดชี้ชะตาครับว่ากรุ๊ป H อีกหนึ่งทีมที่จะตามเดนมาร์กไปเล่นที่เยอรมันคือทีมชาติไหนเป็นเกมที่สนามสตาดิโอนสโตซิเซ่ครับเจ้าบ้านสโลวีเนีย FIFA Ranking อันดับที่ ห้าสิบสี่ รับมือกับทางด้านคาซัคสถาน FIFA Ranking อันดับที่ เก้าสิบแปด ผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดของทีมชาติสโลวีเนียครับพวกเขานั้นชนะไป สี่ เกมก่อนมาสะดุดแพ้ในนัดล่าสุดต่อทีมชาติเดนมาร์กด้านผลประกอบการจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยแหละครับพวกเขานั้นไม่มีเจ๊งราคาเลยนะฮะเขาเป้าทำเงินไป สี่ เกมสะดุดเจ๊าราคาในนัดล่าสุดแต่ทางด้านของสกอร์รวมนั้นทะลุออกสูงโอเวอร์ส่วนใหญ่ส่วนคาซัคสถานนะครับห้าเกมหลังสุดแพ้สองและชนะสามนัดล่าสุดคือการเปิดบ้านเอาชนะซานมาริโนมา สามหนึ่ง การทำเงินเข้าเป้าสามเกมเจ๊งราคาไปสองนะครับสกอร์รวมณเวลานี้ฮะลากออกสูงโอเวอร์มาแล้วสามเกมติดสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาครับก็เจอกันมาแค่ครั้งเดียวฮะในยกแรกวันนั้นสโลวีเนียบุกไปชนะมาได้หนึ่งต่อสองราคาแฮนดิแคปเกมนี้นะฮะเป็นทางด้านสโลวีเนียครับต่อหนึ่งลูกราคาล่าสุดคงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงด้านค่าน้ำผลตอบแทนนะฮะกระแสการไหลโดยส่วนใหญ่ครับฝั่งของสโลวีเนียปรับตัวไหลลงแล้วก็ฝั่งของคาซัคสถานนั้นมีการปรับตัวที่เพิ่มขึ้นเกือบทุกจุดจ่ายเป็นน้ำล้นหมดเลยนะฮะตัวเลขสูงสุดวิ่งไปแตะอยู่ที่ หนึ่ง จุดศูนย์แปด ถ้ามองจากตารางแฮนดิแคปแบบนี้ฮะ เจมบอกเลยครับสโลวีเนียน่าจะชนะครับด้านของสกอร์รวมนะฮะอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งดูสถิติประกอบครับเรทราคาเดียวกันย้อนหลังสโลวีเนียมีเจ๊งแค่หนึ่งเกมครับแต่ก็เข้าเป้าแค่หนึ่งฮะนอกนั้นเจ้าราคาสามฝั่งคาซัคสถานดูดีกว่านะครับเข้าเป้าสองเจ้าสองแล้วก็เจ๊งหนึ่งสกอร์รวมสโลวีเนียนั้นไป under มากกว่าคาซัคสถานออก over มากกว่าครับเกมนี้ฮะอย่างที่เมื่อสักครู่ครับเจมได้ดูเรื่องของตารางเรทแฮนดิแคปสัญญาณมันบ่งบอกเบื้องต้นว่าสโลวีเนียน่าจะเข้า win ซึ่งเจมก็เห็นด้วยนะฮะเหตุผลเนื่องจากสถานการณ์ในกรุ๊ปก่อนเลยครับสโลวีเนียพวกเขาจะมีความกดดันน้อยกว่าเพราะแค่ผลเจ้าครับพวกเขาก็จะผ่านเข้ารอบทันทีอีกทั้งวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับกุมความได้เปรียบไว้เยอะเลยเท่านั้นยังไม่พอครับจากยกแรกที่สโลวีเนียบุกไปชนะมาได้วันนั้นสโลวีเนียก็แสดงให้เห็นฮะว่าพวกเขาเหนือกว่าทางด้านคาซัคสถานยังไม่หมดแค่นั้นครับสถิติในบ้านคัดยูโรเนี่ยพวกเขาก็แข็งแกร่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับและสถานการณ์นั้นบีบบังคับให้ทางด้านทีมชาติคาซัคสถานครับต้องบุกเข้าใส่ ซึ่งบอกเลยครับคาซัคสถานไม่ใช่ชาติที่ถนัดเกมบุกครับมองดูแล้วท้ายที่สุดคาซัคสถานก็คงจะไม่สามารถพลิกสถานการณ์เขี่ยสโลวีเนียตกรอบแทนได้เกมนี้เจมชอบทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวีเนียนะครับอย่างแย่สุดก็เป็นไปได้ฮะคาซัคสถานคงสู้สุดใจแล้วเจ้าบ้านอาจจะแค่เบียดชนะซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายฮะยกเจ้าไปเรามาลุ้นกันให้ทางด้านเจ้าบ้านครับยิงขาดเกินเรทราคากระซิบบอกเลยฮะว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงพอสมควรครับ จัดไปเลยฮะทีมชาติสโลวีเนียนะครับโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่สี่ดาวครับ เลงโมเดลคู่ที่สี่ครับเป็นคู่สุดท้ายประจำวันนี้ของเจมส์บอลเต็งเราเปลี่ยน feel โยกไปดูบอลสโมสรกันบ้างครับลีกเซกุนดาสเปน การพบเจอกันระหว่างทางด้านไลบันเต้ครับเปิดสนามรังเหย้าเอสตาดิโอซิวดาดเดวาเลนเซียรับการมาเยือนของทางด้านราซิ่งซันตาเดเตะตีสามตรงดูฟอร์มภาพรวมที่ผ่านมาของเจ้าบ้านเลบันเต้ครับณเวลานี้รั้งอันดับที่เจ็ด สิบห้าเกมลีกที่ผ่านมาชนะหกเสมอหกแพ้ไปสามครับ win rate score อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกมเหย้าครับเฝ้ารังมาแล้วเจ็ดแมตช์ชนะสามเสมอสามแพ้แค่หนึ่งนะฮะ win rate score อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า ฟอร์มห้านัดหลังนะครับแพ้สองชนะแค่หนึ่งเกมครับและเสมออีกสองเป็นช่วงเวลาที่เลมันเต้ผลงาน drop ลงไปนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งไปพ่ายให้กับทีมแกร่งจ่าฝูงอย่างเลกาเนสมา สองหนึ่ง ฟอร์ม drop ไม่ drop เนี่ยดูที่ผลประกอบการได้ด้วยนะฮะก็เจ๊งไปสามนะครับเข้าเป้าแค่สองเท่านั้นสกอร์รวมณเวลานี้ครับทะลุออกสู่ over มาแล้วสามเกมติดทางฝั่งทีมเยือนครับ Racing Santander สิบห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะหกเสมอสามแพ้ไปหกครับ win rate score อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ณเวลานี้ครับอยู่ในอันดับที่สิบสองของตารางนะครับเจ็ดเกมเยือนที่ผ่านมาชนะแค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับเสมอสองและแพ้ไปสี่ win rate score อยู่เพียงแค่ สิบสี่จุดสาม ห้าเกมหลังสุด Racing Santander นั้นหนักกว่าฝั่งเจ้าบ้านเยอะเลยแหละครับแพ้ไปถึงสามนัดครับมีชนะหนึ่งและเสมอหนึ่งล่าสุดเพิ่งเจ๊งคาบ้านครับต่อทางด้านเรอัลบายาโดลิดสองประตูต่อสามส่งผลให้ณเวลานี้ครับในส่วนของผลประกอบการ เจ๊งราคามาแล้ว สี่ เกมติด สกอร์รวมนั้นทะลุออกสูงโอเวอร์ส่วนใหญ่ มีหลุดออกต่ำอันเดอร์แค่นัดเดียวในโปรแกรมบอลถ้วย ดูสถิติปุ่มหลังกันหน่อยครับ เจอกันมาเสมอกันไป สาม ครั้ง เลมันเต้ชนะ สอง ราซิ่งซันตาเดชนะแค่ หนึ่ง หนสุดท้ายล่าสุดนะครับที่พบเจอกันที่นี่ไปทางด้าน ราซิ่งซันตาเดนะครับบุกมาเฉือนเอาชนะได้ ศูนย์หนึ่ง ครับ ดูรายงานอัปเดตความพร้อมก่อนเกมนะครับ นอกเหนือจากตัวเจ็บนะฮะ ฝั่งเจ้าบ้านเลมันเต้ครับ หมดสิทธิ์ใช้งาน สอง ตัวรับอย่างทางด้านกับปาและก็ปอสติโก ทั้ง สอง นั้นติดโทษแบนนะครับ จากการที่สะสมใบเหลืองครบโควต้า ฝั่งราซิ่งซันตาเดครับ จากรายงานไม่มีปัญหาเรื่องของตัวผู้เล่นเลยนะครับขุมกำลังที่ยกพลมาเยือนเลมันเต้สมบูรณ์ครบเครื่อง มาดู line up กันหน่อยนะครับ คาดการณ์ว่าเลมันเต้ฮะภายใต้การนำทีมของคาบี้กาเยคาคาดการณ์ว่าน่าจะวางหมากให้กับลูกทีมในระบบ สี่ สี่ สอง วางทางด้านโรเมโรกับโกเมสนะครับ จับคู่กันในแดนหน้า ทางทีมเยือนราซิ่งซันตาเดครับ ภายใต้การนำทีมของโคเซ่อัลเบโตโลเปสคาดว่าจะวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วางทางด้านฮวนกาลอสอาราน่าครับที่ซัดไปแล้ว ห้า ประตูเป็นหน้าเป้า ราคาเปิดเกมนี้ครับ เรมันเต้ต่อครึ่งลูกนะฮะ เลทราคาล่าสุดปรับตัวไหลลงมาเหลือต่อบอปอซึ่งค่าน้ำผลตอบแทนของเลมันเต้ก็ปรับตัวไหลลงด้วยนะฮะตัวเลขน้ำต่ำสุดไหลลงมาแตะเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด และฝั่งของ Racing Santander ผู้มาเยือนก็สวนทาง ปรับตัวพุ่งขึ้นนะฮะ ตัวเลขสูงสุดวิ่งไปแตะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง สกอร์รวมนั้นอยู่ที่ สอง ลูกครึ่ง การจ่ายภาพรวมฝั่งของสกอร์ต่ำอันเดอร์ให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่า มาดูกันต่อกับเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับ เลมันเต้นะฮะ เข้าเป้า สาม เกมเจ๊ง สอง ส่วน Racing Santander เข้าเป้าแค่ สอง เจ๊งไป สาม ก็เป็นข้อมูลที่เรทเปิดครึ่งลูกนะครับ ส่วนสกอร์รวมนั้นดูที่เรทสองลูกควบครับ ทั้ง สอง ทีมครับ ต่างลากออกตามอันเดอร์มากกว่า วิเคราะห์เกมนี้กันเลยนะครับ ส่วนตัวครับในความคิดของเจมส์คิดว่า Racing Santander มีสิทธิ์ที่จะแชร์แต้มกลับบ้าน แม้ว่าผลงานเกมเยือนของ Santander จะไม่ใช่จุดแข็ง แต่ด้วยการที่เจ้าบ้านครับอยู่ในช่วงที่ผลงาน drop ลงไปพอดี อีกทั้งในเรื่องของขุมกำลังเนี่ยก็ดันมาขาด สอง ตัวหลักในแนวรับที่ติดโทษแบนด้วยทำให้เจมมองว่าประสิทธิภาพครับในการป้องกันน่าจะ drop ลงไปเชื่อได้เลยว่ายื้อกันสนุกและท้ายที่สุด น่าจะแชร์แต้มกันไปแบบแฟร์ๆจัดไปครับเกมนี้ยิงเล็งชี้เป้าวางรอง Racing Santander ครับโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่ สาม ดาว และทั้งหมดนี้นะครับเล็งบอลเด็ด สี่ คู่ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ มาแบบสั้นๆ กระชับฉับไวสไตล์ของเจมส์บอลเต็งทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆ ในทุกๆวันด้านช่องทางติดต่อกับเจมส์ครับ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี แล้วก็ตามธรรมเนียมครับ มาสรุปทบทวนทั้ง สี่ คู่เด็ด เกมแรกครับ ยิงเล็งชี้เป้าไปที่ยูเครน ต่อเนื่องด้วยทางด้านทีมชาติมอลโดวา และอีกหนึ่งคู่จากโปรแกรมคัดยูโรครับวางไปที่สโลวีเนีย เกมสุดท้ายปิดด้วยเซกุนดาสเปนครับ ยิงเล็งชี้เป้าไปที่ทีมเยือนอย่าง Racing Santander ในมุมมองของเจมส์ครับ วันนี้ สาม เกมคัดยูโรเนี่ย แนวทางจากเจมส์ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสวยทั้งหมดเลยนะฮะ ใครเห็นด้วยก็จัดตาม ส่วนใครท่านไหนที่ยังไม่แน่ใจครับ รอรับแนวทางที่เด็ดจากเจมส์ได้เลยทาง ไลน์ แอท ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี ท้ายที่สุดนี้ครับ ขออวยพรให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆมีความสุขกับชีวิตในทุกๆมิติครับ